แต่ดาดาดาแตนแตนแต่ดาดาดาแตนแตนแต่ดาดาดาแต่ดาดาดาแต่ดาดาแตนแตน
One two three ตึมตึม ตึม
สวัสดีครับผมคือ Saolinn Streamer ครับแล้วก็วันนี้มีเพื่อนผมมาด้วยชื่อว่าคุณเทอร์โบนะสวัสดีครับคุณเทอร์โบ
ครับผม สวัสดีครับ
นี่ฮะ
สวัสดี สวัสดีน้องๆทุกคนแล้วก็พี่ๆทุกคนด้วยนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
คุณเทอร์โบนี่ชื่อจริงๆเขาเทอร์โบชื่อชื่อว่าใจใช่ไหม
นะ เอาจริงๆเฮ้ย <laughs> มึงก็ชื่อใจรู้
มันมาจากมันมาจากเพลงใช่ไหมมาจากเพลงใช่ไหมคุณคุณ
มันมาใช่มันมาจากตื้อดื้อดื้อดื้อ <laughs> อ่ะมันเป็นตับตับหนึ่งพอส่งไมค์ไมค์ไมค์จ่อที่ใครก็
อ๋อ
ใจใจใจ
<laughs>
เลตุเปตาลาเลตุเป ลาเลตุเปตาลาเลตุเปตาลาเลตุเป ใจอะใจใจใจอะใจใจใจ
เออ
ขอขอสักนิดได้ไหมไหนๆก็เป็นนักร้องนะขอขอสักนิด
เละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเปละ
เอ่อโอเคโอเคอ่ะเอางี้เอางี้ร้องทำนองกลองให้
ฮิฮิ เฮ้ยมึงร้องทำนองกลองได้ด้วยเหรอวะ
เอาก็นี่ตึบปอตึบตึบปอตึบปอตึบตึบอ้าวตึบปอตึบตึบปอตึบตุ้งตุ้งตุ้งแต่ดาดา
จะบ้าไปแล้ว อ่ะ
ดาแตนแตนแต่ดาดาดาแตนแตนแต่ดาดาดาแต่ดาดาดาแต่ดาดาแตนแตน
one two three ตึมตึม ตึม ตุ้มเปะลาละเละตุ้มเปะ
ตึก ตึกตะตึกตึก
เละตุ้มเปะลาละเละตุ้มเปะลาละเละเฮเฮ
ตะ ตึกตึกตะตึกตึก ตึกตะตะ อันนี้ก็คือฝั่งของฝั่งซ้ายนะ
อ่า
Blue Team Majesty Zero มาหลอดสกาย พี เค เจ เอลสุแวนคอมเวิร์ดเรียวมะฉลามดื้อเตลเซียนกูจะเล่นทอนโทรนะและส่วนฝั่งของ Red Team อ่ะคุณเชิญคุณเทอร์โบฮะ
โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูจำไม่ได้เลยแต่ละตัว เฮ้ยโช
เอาเอางี้เอางี้อ่านแค่ชื่ออ่านแค่ชื่ออ่ะไอคนแรกชื่ออะไร
อะไร Little Bit Little Bear อะไรป่ะ
อ่ะต่อไปคนภาษาญี่ปุ่นนี่นี่นี่ภาษาญี่ปุ่น
ต่อไปภาษาญี่ปุ่นอะคือครับคือคือครับอะไรเนี่ยอ่าต่อไปอะไรแมแมแมมาร์ตี้มาร์ตี้ครับคุณมาร์ตี้
อ๋อมาตี้มาตี้อ่ะต่อไป
ไออะไรวะ ดี เอ็ม Alone ครับ
อาโลนะคนสุดท้ายนะผม
อ่าคนสุดท้ายคิดชื่อไม่ออก
ไอ้หมุนหมุนมาแล้วนี่ไงโอ้
อ่า คุณคิดชื่อ
first blood นะจากเอลสูไกด์พีเคเจอย่างนี้คือคิดว่าใครชนะเนี่ยฝั่งฝั่ง
ตอนนี้ครับฝ่าย red ฝ่าย red เขากำลังมาเขากำลังมาตุ๋ยอะไรอะ
ตุ๋ยเลยเหรอ
มาฟาร์มมาฟาร์มเออ เออ
ดูดูชื่อมาหลอดมาหลอดมาหลอดชื่อว่าอะไรฮะมาหลอดชื่อว่าอะไร
เออ มามาสตี้ซีโร่อะไรวะใช่ป่ะมาเจสตี้
มา มาเจสตี้ซีโร่เฮ้ยรู้ป่ะนี่คือใครคือไอ้บอสไอ้บอสไงไอ้บอสใจบอสได้ปะ
อ๋ออ๋อบอสอะเออบอสอะบอสผมสั้นๆใช่ป่ะ
เออ ไอ้ไอ้บอสผมยาวดิเฮ้ย
เฮ้ยบอสบ้านอยู่ซอยเก้า
ไม่ใช่อยู่ซอยสิบเอ็ด
ไอ้เหี้ยไม่ถูกสักนิดเลย
บอสบอสที่เป่าคลาริเน็ตไง
อ่ะบอสคาริเนตเหรอครับอ๋อถึงว่าทำไมทำไมเป่าคาริเนตไม่เก่งแม่งเอาเวลาไปเล่นเกมเนี่ย
ที่เป็นเด็ก นี่
โอ้
คนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นอ่ะอ่านว่าอาริกาโตะ
ใช่เหรอ
เอออ้าวเรียนมานะฮะภาษาภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเรียนมา
ครับ อย่างเช่นสวัสดี
ให้
อย่างเช่นลาก่อน
bye bye
อย่างเช่น I love you ไอสัตว์
หวายนี่เออ
ไอ้เหี้ยนั่นภาษาจีน โอ้โหมึงจะปั่นกูไปไหนเนี่ย
เป็นกูแกล้ง
อย่างเช่นภาษาอังกฤษนี่คุณเก่งไหมครับภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษได้อยู่ ได้อยู่นะฮะอ่ะ
อ่าอย่าง yellow
สีเหลือง
yellow
yellow สีเหลืองอ่ะ ก็ yellow ไง จะมาตับไหนเนี่ย yellow yellow สีเหลือง
เอ้ยกูกูต้องพูดว่าสีเหลืองมึงแล้วบอกมึงบอก yellow
เออ
ไอ้เหี้ยเอาใหม่อย่าง
อ่ะอ่ะลุมไอ้ฟอยโนมาร์ตี้มาร์ตี้หนึ่งหนึ่งสองมาร์ตี้หนึ่งสองอ่ะลุมต่อนี่เราเรียกมาเอ้ยเฮ้ยมาร์ตี้เป็นไงเฮ้ยผิวปะ
อ้าว อืมอืม อืม เอาเอาได้ไหมฮะได้เอา
เฮ้ยแข็งเอาแข็งเรียบร้อยชัว
เฮ้ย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 
เอ้ย
จะบ้าเหรอไม่ไป
โอ้
warp ที่อื่นเหรอคุณ
โอ้เอ้ยเขากดตัวแข็งมีเขากดตัวแข็ง
เออ อ๋อกดตัวแข็งเอ้ยเฮียกูนึกว่า warp ไอ้เหี้ยกูโง่อีกแล้วอ่ะ
นี่ไงชัวทอนทอนนี่โอ้โหตัวใหม่นะมันชื่อว่า อาร์ โอ อี นะเทอร์โบรู้จักอาร์
เอาตัวตัวใหม่ชื่อวาวอีเหรอครับ
โออีป่ะ อาร์ โอ อี รู้จัก อาร์ โออี
ไม่
ป่ะ
เอาอีกผมจำได้เขาเป็นคุณครู เขาอยู่หน้าชั้นเรียนจำจำได้เลย
มันมันไม่ได้มีแค่คุณครูนะ
เออผมเคยดูตอนเด็กๆเขาเป็นครู
มันมีบางทีก็เป็นสาวออฟฟิศนะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเขาทำหลายอาชีพเหรอ เขาทำหลายอาชีพเหรอ จะบ้าเหรอครับอันนี้ข้างบนนี่คือชื่อของมึงจะเหมือนกูปะ อย่างเช่นของกูเป็นรักรักรักไอเลิงนี่คือไอเลิงคือใคร
ไหน เฮ้ยมันต้องมีต้องมีรอเรือด้วยไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่
รักไอเริงเนี่ยเหรอ
อ่านี่นี่อ่ารักไอเริงนี่ฝึกมาแล้วเป็นไง
ไม่ ก็ไม่ใช่อยู่ดีอะไอ้เหี้ย
ใช่ นี่ไงรักไอเริง
เอาชั้นเดียวชั้นเดียวแล้วก็อะไรจะ
รักไอเริง
อ่ะอย่างเช่นสลับอย่างเช่นสระบุรีพูดดิ
สระบุรี
เราเป็นคนไทยเราเรียนเราต้องพูดชัดดิ
อ่ะ
สิงห์บุรีสิงห์บุรี
สิงห์บุรีไอ้ไม่มี
จะบ้าเหรอ
ข้างล่างข้างล่างเอานี่ไงเอ้ยเฮ้ยวอลเล็ตนะฟิกเกอร์เข้ามาจากก็อดซิลล่าโดนดักต่อไอ้กระโตะมานี่เลยแต่มีคนแจมต่อจากไวไวเปอร์นะ โดนยิงก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าคงก็อดซิลล่าเอลสูซุก
เดี๋ยวเอลสูเอลสูทำไมนี่เอลสูเอลสูโอ้โห
ชายชุดดำเขาน่าจะไม่อยู่นะ
เอลสู ไม่โดนนะฮะ
เขาน่าจะไปตามล่าคนนั้นอยู่หรือเปล่าชายชุดดำเนี่ย
เออนะฮะ
ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อ เพลงแม่งลอยมัน
ตื้อตื้อ ไอ้เหี้ยเพลงแม่ง
เซมาดื้อชกกา
เออ ชโก
ไม่ไม่แก้ว่าคนละเรื่องว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่ดิมันคนละเรื่องผมตามไม่ทัน แต่เพลงแต่ผมชอบเพลง Animal แดงมากกว่านะตื้อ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  เฮ้ย
ฝั่งของ blue team นะ score kill ยี่สิบเจ็ดต่อเจ็ดดันป้อมขึ้นมาสามทางนี่มีเด็กมอนสเตอร์อยู่ทางทางขวานะ ฟอยโนของรำหน่อยหมุนติ้วหมุนติ้วเอาสุหมุนติ้วป้าบยิงโดนสักคนนะฟอยโนรักไอ้เลิงลุมหนึ่งต่อสี่นะ
เฮ้ย
เอ้ยรอดไหมฟิกเกอร์ตามมาอุ้ยวันเขาเวิร์ดนะอุ้ยยกสวยฟอยโนไม่ส่งนะเอ็มดีเจอารอนไล่ฟันต่อจากนาคอสโอ้เก็บ kill ไปได้ถึงสองตัวจากฝั่งบุรีแล้วซูมต่อก็ซิล่าชวนนาคอสเข้ามานี่ไง
เอาอ้าวเป็นไงล่ะ
โอ้โห เป็นไง skill play ขนาดนี้ นี่ ป้อมยังไม่แตกแต่เขามาล้วงต่อนะอุ้ย
skill play สุดยอดนะ อ่า
ปาบต่อตายหมดไก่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 ตายนะเรียบร้อยตายหมดทั้งทีมจากฝั่ง red team
ว่าไงครับจะจบไหมครับจบไหมครับ
โอ้จบแน่นอนนะ
อ่าส่งสติกเกอร์ไปก่อนหนึ่งทีรักไอเริงนี่ skill play นี่สุดยอดจริงนะ
วับโชว์ โอ้โหนี่คือเขาเข้าคนแรกนะแต่เลือดยังเต็มอยู่เลยนะโอ้ก็นี่บินโชว์ไอ้ก็ตกบินโชว์แล้วก็เรียบร้อยนะ
อ่าโอ้โห เป็นไงบินโชว์เข้าไปด้วยโอ้โห
<laughs> จบเกมนะเป็นชัยชนะจากฝั่ง blue team score kill ยี่สิบหกต่อเจ็ดโอ้โหเป็นไง
อ่ายี่ยี่สิบหกต่อเจ็ดอ่ะอืม
เด็กสมัยนี้เล่นเก่งมาก